ผมเปิดพอร์ต หมื่น เหรียญนะครับ แล้วก็เทรดวันแรกนะครับทำกำไรไป ห้าพัน เหรียญเลยนะครับ ผมใช้เทคนิคไหนมีหลักการเข้ายังไง เดี๋ยวไปฟังกันครับ คู่เงินที่ผมเทรดวันนี้ก็จะเป็นคู่เงินเทรดทองคำนะ ผมมาใช้เทคนิคหรือท่าถนัดของผมนะครับ คือในฝั่งขา sell เนี่ย ผมเรียกมันว่า สาม ภูเขานะครับ ซึ่ง สาม ภูเขานี้นะครับ จะมีการที่ย่อตัวขึ้นไปสูงๆนะครับ เหมือนที่จะกลับเทรนนะ แต่ว่าจะไม่ได้กลับเทรนนะครับ จะเริ่มกลับลงมานะครับ อันนี้ผมนับเป็นภูเขาที่หนึ่งนะ เงื่อนไขของผมก็คือถ้าเกิดว่ามันขึ้นนะครับ take ตัวขึ้นไปอีกรอบ แต่ว่าไม่สูงเกินภูเขาที่หนึ่งนะครับ และมีการเซตตัวย่อตัวลงมาเนี่ย อันนี้ผมจะเรียกภูเขาที่สอง แล้วผมก็จะเริ่มเข้าเทรดนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมบวกแล้วเนี่ยผมก็ตั้ง ที พี ไว้นะครับ แล้วก็รอนะครับ เมื่อมันเป็นสองภูเขานะครับ เวลามันลงไปเนี่ย ส่วนใหญ่มันมักจะทำ low ใหม่นะครับ ที่ต่ำกว่า low เดิมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องรอนิดนึงนะครับ ซึ่งผมเนี่ยตั้งเป้าไว้อันเนี้ยออเดอร์เนี้ยประมาณ หกร้อย จุดนะ หกร้อย จุด ถือมาตอนนี้นะครับ ผ่านมาเนี่ยมันก็ใกล้จะถึงแล้วนะ มันจะมีการไปยึกยึกยักยักนะครับ ในจุดที่เราใกล้จะเก็บออเดอร์นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะแรงขายเนี่ยมันยังเยอะอยู่นะครับ แล้วก็เป็นยังไงล่ะครับ มันลงไปนะครับ ทำกำไรนะครับ ที พี อย่างที่เราตั้งไว้นะครับ ฟาดไป ห้าพัน เหรียญ ที่กล้าออกหลอตแบบนี้นะครับ เพราะผมมีความชำนาญผมเทรดมาแล้ว เจ็ด ปี แล้วก็เป็นท่าไม้ตายที่ผมถนัดด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามันผิดพลาดอะไรนะครับ ผมมีจุดคัดที่ชัดเจน ก็เลยกล้าออกแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ไปก่อนนะครับ